สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงบ่ายกันค่ะ ก่อนอื่นถ้ากลับไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างก่อนนะคะ ภาคอีสานตอนล่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแห้งและก็ลูกเห็บตกบางแห่งเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้สิอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดมื้อเช้านะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะกันในช่วงวันที่หนึ่งถึงหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมภาคอีสานตอนล่างมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ลมกระโชกแห้งแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่สองนะคะ ช่วงวันที่สองถึงหกพฤษภาคม ภาคอีสานตอนล่างมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้น อาจจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแห้งบางแห่งเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็จะอยู่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงตลอดสัปดาห์นี้เนาะค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะคอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของเราเป็นระยะระยะนะคะสำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้ก่อนสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน